โอเคนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมแค่จริงๆอยากมาทำคลิปพูดถึง2เรื่องแล้วกัน วันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องเนี่ยเปลี่ยนสีรองเท้านะครับ ตามสไตล์ของผมนะ กับอีกเรื่องนึงอยากพูดถึงเรื่องหูฟังนะครับ เรื่องการเลือกหรือว่าถ้าเราจะเอาไปเลือกซื้อหูฟังอ่ะ แบบไหนถึงจะน่าขายได้และขายได้กำไรเรามีหลักสำหรับผมมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจในการเลือกอยู่นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวพวกเขาพูดถึงเรื่องรองเท้าก่อนก็มันเป็นสีขาวล้วนก่อนนั้นนี้ครับถ้าจำรุ่นไม่ผิดมัน Nike Motion นะถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดนะครับ ก็ มีมานานละคู่นี้ถ้าเกิดคนอื่นอาจจะเห็นในคลิปอื่นนะผมไม่แน่ใจแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นขาวล้วนตอนนี้ผมก็จะเอาสีผมต้องการทำรองเท้าอ่ะใส่วันจันทร์ สีเหลืองนะครับ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะรวบรัดให้ดูแบบคลิปเร็วๆ
ตีไม่ได้เดี๋ยวต้องเก็บ
ว่าผมทำเสร็จละผมใช้เวลาสัก2วันได้นะครับ 2-3 วัน เอาช่วงว่างๆก็ทำนะครับแล้วก็ เสร็จละแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องหูฟังกันต่อนะครับวิธีเลือกสำหรับผมเลือกยังไงถ้าจะเอามาขายหรือเอามารีวิวอะไรเงี้ยผมมีหลักเกณฑ์ในการเลือก ตามนิสัยของผมแบบไหนนะเพื่อ ใครเอาไปใช้ตัดสินใจเลือกหูฟังได้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมจะกรอให้จะเร่งวิดีโอให้เสร็จเร็วนะครับ ก็ผมต้องทาสีเหลืองอ่ะสองทบนะครับแล้วก็สีเหลืองที่ใช้ก็เป็นสีเพ้นท์รองเท้านะครับซักได้นะซักได้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยากวาดรูปอะไรครับเที่ยวนี้อยากเขียนตัวหนังสือลงรองเท้านะครับ ก็เลยประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจเขียนคำว่า Bookman นะครับตามชื่อ ช่องแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับพอรองเท้าเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ทาสวูด
โอเคครับในที่สุดก็ วาดเสร็จแล้วนะครับก็
เก็บรายละเอียดตัวหนังสือ
ความตั้งใจเดิมอยากจะมีลายอะไรสักหน่อยนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้มา
เก็บสีต่างๆนานานะครับให้ครบแล้วก็
บุ๊กแมนนะครับ ตามชื่อเพจนะครับ
ได้มาจริงๆผมพอใจนะครับแล้วก็ใช้สี
แล้วก็เปลี่ยนจากสีขาวนะครับ เป็นสีเหลืองเอาไว้ใส่วันจันทร์นะครับ
อะคริลิกไป ไม่ใช่สีอะคริลิกใช้สี paint นะครับน่าจะ
หรือวันไหนใส่เสื้อเหลืองจะได้ใส่ได้นะครับ
เอาจริงๆอ่ะถ้าทับ2 รอบแบบนี้รองเท้าคู่นี้
อันนี้ส่วนตัวครับมีความสุขส่วนตัวครับ
เบอร์40 น่าจะใช้ทั้งขวดอ่ะใช้ทั้งขวดครับ
ก็การใช้สีก็ ถ้าเอาจริงๆก็น่าจะถ้าเป็นสีเพ้นท์ก็น่าจะหมดสักขวดนะครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ไปครึ่งขวดแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ
สีเหลืองนะ
ทีแรกผมใช้สีอะคริลิกสีเหลืองนะครับที่มีเหลือของเก่าอยู่ทาทับไปก่อนนะครับ
ส่วนสีอื่นมันก็ใช้เล็กน้อยไง ก็ไม่เกิน 100ครับเพราะว่าขวดหนึ่งมัน
ก็ พวกนี้ซักได้นะครับย้ำว่าซักได้แล้วก็
สีเหลืองนี่อาจจะใช้สักขวดครึ่งเลยนะถ้าจะให้มันเนียนๆนะครับ ก็
ประมาณนี้นะครับ
น่าจะประมาณ
สำหรับผมก็โอเคนะ ผมรู้สึกว่า
70สีอื่นๆนะคือถ้ามีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เปลืองไงถ้ารวมแล้วก็ไม่เกิน100ไง
พอมันเสร็จแล้วมันก็สบายใจอ่ะคนอื่นจะคิดอะไรไม่รู้แต่ผมไม่ใส่วันจันทร์
อะไรประมาณนี้นะครับค่าสี
คู่กับเสื้อสีเหลืองนะก่อนหน้านี้ผมทำลงคลิปสั้นนะครับเขียน
ที่เหลือค่าแรงทำก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
รูปประกาศลงเสื้อไปแล้วนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวยังไง
ไม่ได้มาพูดอะไรนะครับ แล้ว
จะถ่ายให้ดูตอนสุดท้ายนะครับ
ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผมก็
โอเคนะครับผม
มีรองเท้าใส่วันจันทร์ละ เพราะคู่เก่ามันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับเอาละต่อไปจะพูดเรื่องหูฟังแล้วนะครับผม โอเคครับอย่างนั้นเนี่ยเริ่มจากหูฟังตัวแรกเลย ผมเพิ่งจะสั่งวันนี้วันนี้คือวันที่เท่าไหร่วันที่1นะครับ วันที่1หวยเพิ่งออกไปครับและผมได้สั่งไปแล้ว นะครับMonster XKT 26ตอนผมสั่งเห็นมีคนมีอยู่จำนวนหนึ่งนะคนที่เริ่มสั่งแล้วโดยที่ เอาแหละ สำหรับผมผมคิดว่าอย่างนี้ การเลือกอะอย่างผมอะผมจะเลือกมารีวิวถูกไหม ขั้นแรกถ้าผมจะเลือกมารีวิวอะ ผมก็ต้องดูละเอาละ Monster อะปกติมันจะออกแบบนี้1ถึง11ออกทีละ11รุ่น12ถึง22หลังจากนั้นมามันออกทีละรุ่น ผมจำไม่ผิดผมน่าจะมี25อยู่นะครับนี่อยู่ตรงไหนไม่รู้ตรงแถวนี้แหละแล้วก็อันนี้พอเห็น26ออกมา ก็เฮ้ย ก็ต้องมาตัดสินใจก่อนด้วยเรทราคาว่า26ออกมาแบบไหนลักษณะเป็นแบบไหนน่าสนใจจะซื้อมารีวิวและ ถ้าเอาไปขายจะขายได้ไหมนะครับก็ ต้องดูอย่างนี้อาพาไปดูเลย ขั้นแรกก็ดูอะลักษณะกล่องไม่ได้มีอะไรพิเศษครับไม่ได้มี อะไรที่น่าดึงดูดตัวหูว่าเป็นจุกด้วยและใน Monster ผมว่าเท่าที่ลองมาตัวเป็นจุก เสียงดีสู้ตัวที่เป็น earbud ไม่ได้นะครับตัวเป็น in-ear สู้ earbud ไม่ได้ ก็ยังมีความลังเลอยู่แต่ถามทำไมผมถึงได้สั่งมาลองรีวิวเพราะปกติผมรีวิว หูฟังไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะอย่างผมอะผมเลือก Monster เพราะว่าหนึ่งผมรีวิวมา Monster เนี่ยผมว่าผมรีวิวมี10รุ่นอะ10กว่ารุ่นด้วยมั้ง จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเฮ้ย ความเป็น Monster อะ ผมเลือกผมดูด้วยความเป็น Monster ก่อนหนึ่ง วิธี touch นะครับ เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ วิธี reset ก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ ข้อหนึ่งอ่ะสำคัญของ Monster ไม่ว่าจะรุ่นไหนอ่ะผมว่า ไมโครโฟนมันอ่ะ พูดคุยรู้เรื่องนะครับใช้ได้ดีกว่าหลายๆตัวนะ Real Fit อะไรพวกเนี้ยสู้ไม่ได้นะไมค์ Monster พวกเนี้ยเหมือนจะดีทุกตัวเท่าที่ลองมานะคุยรู้เรื่องอ่ะ แล้วก็ชัดเจนกว่าหลายๆรุ่นนะครับ ใน rate ราคาประมาณเนี้ยนะ200กว่าบาท300กว่าบาท400อะไรเงี้ยหรือว่าตัวอื่นถ้าจะแพงกว่านั้นก็ผมว่าไมค์โอเค สำหรับ Monster นะครับแล้วระยะการเชื่อมต่อโอเคแบตก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่ตัวเนี้ยจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ อย่างผมอะ แม่ผมรอไว้ตอนรีวิวดีกว่าผมเลือกด้วยจุดที่น่าสนใจ หลายๆส่วนดูจากสิ่งที่หูฟังตัวนี้ทำได้แล้วผมบอกไว้ก่อนเลยแบตตัวนี้มันบอก6ชั่วโมงเท่ากับยาวกว่าปกตินะแล้วผมดูข้อมูลแล้วถ้าเป็นไปตามข้อมูลก็เป็นไปได้ด้วย6ชั่วโมงนะครับก็ ก็เลยคิดว่าเอาแหละเราก็รีวิวมันตลอดนะครับขอตัวนี้อีกสักตัวก็กันนะครับ ไม่รู้ว่า ยังไงดีแต่ถามว่าถ้าเอามาขายอ่ะสมมุติเนี่ย ราคาหลักตรงนี้มันเขียน800นะครับ แล้วราคาที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นวันลดราคาของมันอยู่เนี่ย ก็ผมได้มา375เลยเมื่อกี้375ก็อยู่ในเรทที่แบบแหมถ้าผมซื้อตัวเกือบ200หรือ200ผมซื้อได้2ตัวนะแต่ผมคิดว่า ถ้าผมเอามาขายถ้าใครจะซื้อผมก็ต้องมี500หรือถ้าไม่ขายผมเก็บไว้ใช้เอง Monster ก็ไม่น่าทำให้ผมผิดหวังมากนะ เรื่องการใช้งานของผมก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมผมคิดมุมนึงถ้าเกิดผมต้องเอามาขายเพราะอย่างนี้ร้านผมเป็นร้านอาหารถูกไหมแล้วผมก็จะวางอันไหนรีวิวแล้วพอใช้ได้หรืออะไรเงี้ยผมก็จะวางไว้ขายตามราคาที่แบบ มากน้อยก็แล้วแต่ตัวไหนที่ดีก็โอเคก็ อาจจะมีกำไรบ้าง ตัวส่วนใหญ่มีแหละนะครับแล้วก็เอามาซื้อเพื่อมารีวิวให้พวกคุณดูแต่ตัวไหนถ้ารีวิวแล้วมันไม่ดีอ่ะก็ไปแจกบ้างหรือว่าไม่ก็ เอาไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นอย่างวันนี้เลือกตัวเนี้ยไปแล้วแต่ถามว่า ถ้าเป็นหูฟังชนิดอื่นเอางี้อย่างนี้แต่ผมให้ดูนี่เลย ถ้าเป็นหูฟังชนิดอื่นเนี่ยเรามีเกณฑ์ในการเลือกแบบไหน สำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ สำหรับผมเลยผมกลับไปหน้าแรกก่อนแป๊บนึงนะ ไอ้ลาซาด้านี่ก็วนไว้เอางี้อยู่หน้า Monster นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้ อย่างตัวเนี้ยผมก็เป็น Monster อีกตัวหนึ่งแต่ว่ารุ่นมันจะแปลกๆหน่อยผมไม่แน่ใจว่ารุ่นคือชื่ออะไรจริงๆจะ400ราคาไม่ได้ต่างกัน แต่ผมก็แค่อยากลอง XKT นะเท่านั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กับตัวนี้ก็อาจจะดีนะ เนี่ย นึกออกไหมแต่ว่าอย่างนี้คืออย่างนี้ เนี่ยอย่างตัวอย่างเงี้ยเนี่ย90กว่าบาทเนี่ยอันนี้ผมเคยลองไปว่าตัวเนี้ยจำไม่ได้นะ มันไม่ใช่ Monster เนี่ยมันเขียนไปเรื่อยนะผมบอกก่อน แล้วก็อันเนี้ยมันเขียนมันเป็น JBL ตั้งแต่เมื่อวานผมรีวิวไปแล้วนะมันเหมือนกับ JBL เอามา ดังนั้นจริงนี้คือผมอ่ะเป็นคนลองก่อน แล้วก็ขายจริงนะครับถ้าถามผมนะถ้าใครสมมุติว่าเปิดร้านแล้วอยากจะ ใช้ขายอ่ะผมอย่างนี้ก่อนถ้าเขาซื้อมาขายกันเป็นกิจลักษณะเหมือนใน TikTok หรือเหมือนร้านขายเลยร้านอุปกรณ์เลยอ่ะผมก็ว่าเขาคงมีมุมของเขาแหละอะไรได้มาในลักษณะราคาไหนอะไรยังไงเขาก็ ไปตามนั้นอ่ะแต่อย่างผมเป็นคนรีวิว และเจอเวลาขายผมขายแบบ ให้ผู้คนได้ลองก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมคิดว่าถ้าเราจะขาย แอมขายในร้านที่เราขายอยู่หรือเราเลือกที่จะใช้หรืออะไรเนี่ยสำหรับผมนะเวลานี้เลยอะ เรทราคามันโคตรน่าฉับใช้แต่ ไมโครโฟนพูดคุยมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับถ้าซื้อมาเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอ่ะแล้วชอบแนวเบสเลยอ่ะ ดูเหมือนเบสดึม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 หน่อย ผมแนะนำให้ตัวเดียว Real Fit F2 นะครับ ตรงนี้มันขึ้นให้ดูไหมเนี่ย ตรงนี้มันเป็น Monster ถ้าส่วนใหญ่นะครับ ก็ Real Fit F2 ครับ อ่ะ เอาไปไงให้มันเจอเนี่ยแป๊บนึงนะครับ ผมน่าจะมีในตะกร้าอยู่ เพราะใจผมก็ถ้าเน้นเบสเลยอ่ะ ผมแนะนำว่า Real Fit F2 นะครับ ราคามันอยู่ที่100กว่าบาท ไม่เกิน200แล้วเบสมันดีระยะ อ่ะก็ถือเอางี้โดยรวมอ่ะมัน ในราคาแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าเอาซื้อมาใช้ได้ ถ้าเป็นคนชอบเสียงเบสนำเสียงร้องนะ เบสดึมดึมตึมตึมรู้สึกได้ว่ามันนำเสียงร้องนะครับ แล้วก็ราคาเบาๆเลย แต่มันเรื่องพูดคุยก็อาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้วก็ ไอเนี่ย ถามว่า F1 มันก็จะเป็นเหมือนกับ iPhone รุ่นแรกๆอ่ะนะครับ F2 มันยังดูมีดีไซน์มีกล่องอะไรเงี้ยผมชอบมากกว่านะครับ F1 เสียงมันก็ให้พอๆกันนะถ้าถามผมอ่ะ แล้วก็ ตัว F2 Pro ครับ ผมว่าเหมือนมัน drop เสียงเบสลงให้เข้ามาอยู่กับแอป ใช้แอปได้นะครับ เสียงมันกลางๆ ถ้าคนไม่ได้ชอบเสียงเบสนำอ่ะชอบกลางๆ สบายๆ แบบผมอ่ะ ผมอาจจะเลือก2 Pro กับตัวใหม่ก็คือ ตัว3ตัว3มันเป็นจุกถูกไหม เรทราคาพวกนี้จริงๆซื้อมาขายต่อได้สบายๆนะเพราะว่าทุกคนไม่ได้ดูในแบบเนี้ยแล้วพอได้ลองอ่ะ สมมุติเราซื้อมา100กว่าบาทเนี่ยขาย300 350เนี่ยผมขายมาแล้วนะ ก็คือได้อีกเท่านึงยังไงได้กำไรได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ เพราะว่าคุณภาพที่ได้ยินเนี่ยกับสิ่งที่มันได้มันโอเคกับราคานะครับ ขาย300กว่าบาทมันก็ ถ้าคนที่เขาไม่ได้ดูอย่างเงี้ยหรือคนที่เขาได้ลองเขาไม่ได้สนใจตรงเนี้ยก็จะได้ขายอยู่นะเพิ่งผมขายไปหมดแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าเลือกใช้ผมจะไม่เลือก F2 ผมจะเลือก F2 Pro เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามัน balance ดี เสียงร้องกับเสียงดนตรีมันอยู่ในเกณฑ์ที่ พอๆกัน แต่พอ F2 อ่ะเสียงดนตรีมันนำไงผมก็อาจจะไม่ใช่คนประเภทนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ผมอยากฟังเสียงร้องและเสียงดนตรีไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าผมซื้อมาขายได้ไหม เดี๋ยวถ้ามีก็จะซื้อมานะครับแต่พอดีเดี๋ยวต้องลองอันนั้นก่อนนะครับ ตัวที่สั่งไปใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยขายที่ไรก็หมดทุกทีนะครับกำไรไม่รู้กี่รอบแล้วยิ่งช่วงลดอ่ะมันเหลือ100นิดๆด้วย ขาย300 300กว่าบาทเนี่ยโอ้ได้ขายตลอดผมบอกเลย เพราะว่าคุณภาพกับสิ่งที่ได้มันโอเค แต่ถ้าเกิดเราจะต้องมีตัวที่ไมค์มันดีด้วยเพื่อให้ลูกค้าได้เลือก เช่น เราเลือก ตัวที่วันที่ราคามาเบาๆหน่อยของ Monster เงี้ยครับ เสียงมันก็ไม่ได้แย่มากในหลายๆรุ่น แล้วก็ไมค์มันโอเคทุกรุ่น เพื่อให้เขาได้ลองเลือกนะครับ ว่า เขาเอาไปใช้ประโยชน์ไม่เหมือนกัน เพราะว่านั้นอะ Real Fit วางอยู่กับ Monster XK2 XK02 จริงๆอ่ะ ตัว 02อ่ะเสียงมันสู้ Real Fit ไม่ได้นะ ถ้าวัดกันจริงๆอ่ะ แต่ว่าคนนั้นอ่ะเขาขับรถตู้ไงเขาต้องการไมค์ เป็นหลักไว้คุยกับลูกค้า ซึ่งเขาลองแล้วเขาก็รู้สึกว่า ตัว Monster อ่ะ มัน work มันชัดมันได้ยิน เพราะว่าผมอ่ะขายให้ลูกค้าได้ลองนะ แล้วก็ test ทุกอันอย่างที่เอามารีวิวอ่ะ ถึงไม่ได้เอามารีวิวนะ บอกตรงว่าหลายๆอันไม่ได้รีวิว ซื้อมาขายเลย เพราะว่าชอบในรุ่นนั้นในแบบนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงที่ลดราคาก็ซื้อมาคุ้ม นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า ถ้าเราเป็นแบบขายย่อยๆอ่ะซื้อมาทีละ 2-3 ตัวตอนมันลดราคาก็มาวาง นะครับ แต่เราต้องดูอย่างผมเป็นร้านอาหาร มันมีผู้คนผ่านไปผ่านมาตลอด ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งคนพื้นที่ทั้งคน ผ่านไปผ่านมานะครับ แต่ผมก็จะให้เขาลองก่อน แล้วเราจำเป็นต้องลองเพื่อให้ ระบบอ่ะมันใช้งานได้พร้อมกันทั้งสองหูจริงๆนะ ให้เขาไป reset วุ่นวายตายนะครับ หรือเนี่ยอย่างผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นผมอะณปัจจุบันเลยถ้าจะต้องซื้อมาขาย แล้วซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้มันมีหลายตัวอยู่ของผมอะ เพราะช่วงนี้ลองหลายตัวนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ขยันเท่าไหร่ เพราะว่า Real Fit 02เนี่ยกับ เรียวฟิต F2 อ่ะกับ F3 อ่ะ ก็เพิ่งจะขายไปนะครับ คนเดียวกันซื้อนะครับ แต่เขาก็ ชอบ F2 มากกว่าเพราะว่าเสียงเบสมันนำดีนะครับ ซึ่ง เอาไปอย่างนี้ ขายได้800นะครับสองตัวนั้นซื้อมายังไม่ถึง400เลยครับ รวมกันอ่ะอยู่ประมาณ400มั้งวันนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ได้อีกเท่าหนึ่งเห็นไหมก็คือมันอยู่กับ ความน่าเชื่อถือในการขายด้วย แล้วก็ให้ลูกค้าได้ลองนะครับ อะไรลดได้ก็ลด อะไรลดไม่ได้ก็ไม่ต้องลดนะครับ แล้วผมก็แถมกระเป๋าด้วย นะครับ ก็เนี่ยถึงได้บอกว่ามันขึ้นอยู่กับที่เราจะเลือกสำหรับผมณปัจจุบันอ่ะถ้าจะต้อง คุณภาพอ่ะ เสียงเพลงพอได้เนี่ย ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ Real Fit มันราคาไม่สูง แต่เราสามารถขายได้ กำไรถ้าจะซื้อมาขายนะวันนี้ผมพูดถึงเรื่องซื้อมาขายนะไม่ได้ซื้อมาใช้นะ ซื้อมาใช้ก็ใช้ได้แล้วถึงคุณจะต้องซื้อภายในเรทราคา300ผมว่าคุ้มกว่าหลายๆตัว 400-500มันไม่ไหว นะครับ ดังนั้นถ้าถึงต้องซื้อราคา300แต่ได้ลองอ่ะ ก็ไม่มีปัญหานะผมถึงได้บอกว่าผมคำนวณแล้วว่าอยู่เนี้ย300 350ก็ถือว่าขายได้นะครับแล้วก็ Monster อาจจะต้องจับตอนที่มันลงราคาหน่อยเพราะว่าราคา rate ราคามันสูงกว่า Real Fit อยู่บ้างนะครับแต่ก็ ผมพยายามมีไว้ตลอดเพราะว่าเวลาคนใช้ไมค์ Monster มันแน่นอนไง เพราะว่า ผู้คนก็ไม่ได้อยากบางทีเขาก็ ไม่ได้อยากซื้อของแพงมากจนเกินไปนะครับ นะครับ200 300อะไรเงี้ยเขาก็เห็นใน Lazada มันก็มีขายอะไรเงี้ยใน TikTok มันก็มี แล้วมันก็แล้วแต่ rate ราคาของแต่ละร้านนะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้วผมได้มาถูกผมก็ ขายไป ขำๆบ้างสนุกสนุกบ้างนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่ขายได้จริง ขั้นตอนแรกที่เราต้องลองดูก็คือ ผมบอกเลยว่า พวกนี้มันซื้อได้เลยแต่จริงๆแล้วเราต้องดู นะเราอาจจะต้องดูรีวิวก่อน ว่าลูกค้าเราเทรนตรงนั้นอ่ะเขาซื้อได้ใน rate ราคาแบบไหน ที่เราจะวางขายนะครับหรือว่าเราจะมาขายอ่ะจะขายเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์เล็กอย่างตอนนี้ใน TikTok อ่ะบูมไอ้เนี่ยไอ้จิ๊บที่ผมรีวิวไว้อ่ะ นะครับก็ เหลือ100 กว่าบาท ไม่ถึง200ซึ่งตอนผมซื้อผมก็ซื้อประมาณนั้นนะ100 กว่าบาทผมจำได้แต่ก็ ไอ้ตัวเนี้ย มันบูมมากไปนิดนึง ถ้าถามผมนะ บางทีก็ พูดยากแต่ถามว่าเสียงตัวนั้นก็ถือว่าดีนะ แต่ก็อย่างที่บอกมันเราต้องลองเลือกดูว่า พื้นที่เรากับผู้คนน่ะเขาซื้อเรา น่าจะซื้อได้เท่าไหร่อย่างผมรู้แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็ซื้อไหวอ่ะ300 350คนพื้นที่อ่ะเด็กปั๊มเด็กหรือใครอย่างเงี้ยคนทำงานอะไรทั่วไปอย่างที่อยากลองเขาก็ลองได้นะครับ แล้วก็คนขับรถตู้อะไรเงี้ยเพราะผมเป็นร้านอาหารเนี่ยแต่ต้องดูว่าคุณอ่ะอยู่ในย่านไหนถ้าจะซื้อไปขายนะครับ แล้วก็ ถ้าถามผมเลยอ่ะปัจจุบันอ่ะผมเลือกแค่2แบรนด์นี้เลยนะถ้าเราซื้อมาแล้วสภาพดีหน่อย กล่องดีหน่อย ใช้งานได้จริงหน่อยอะไรเงี้ยมันอยู่ได้ ตอนเนี้ยผมว่า2แบรนด์เนี้ยเท่านั้นอะ Monster กับ Real Fit วันก่อนเพิ่งรีวิว Skyworth ไปนะครับ ซึ่งก็ จริงๆก็มีข้อดี ในข้อย่อยๆเยอะครับแต่ข้อไม่ดีอ่ะเป็นยันเป็นข้อใหญ่ไงนึกออกไหมครับแต่ก็อาจจะเป็นเพราะรุ่นนั้นรุ่นเดียวก็ได้ยังไม่อยากลองอีกรุ่นนะครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า เอาไว้คิดก่อนนะครับไอ้รุ่นที่แพงมันอ่ะ400มันก็ ดูเชยไปนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่ได้อยากลองนะครับก็เลยคิดว่าถ้าคุณจะซื้อขาย ตอนเนี้ย Monster อ่ะคุณซื้อใน Lazada มันถูกกว่าใน ที่เขาขายในหลายๆรุ่นนะมันขาย ใน TikTok อ่ะเหมือนราคามันจะสูงกว่าหน่อยในบางร้านนะครับ แต่เราก็ อย่างผมอ่ะผมเลือกมาวางทีละตัว2ตัว3ตัวแล้วแต่นะครับก็ หลายๆตัวที่รีวิวแล้วมันออกมาดีแล้วขายไปแล้วก็ได้จังหวะอย่างเงี้ยอย่าง Real Fit จังหวะที่มันลดราคาก็จะซื้อมา เพื่อมาวางนะครับ แล้วก็ได้ขายไปหมดแล้ว Real Fit นี่นะไม่เคยอยู่กับผมเลย อยู่กับผมไม่นานผมว่าผมน่าจะขายเกิน10ตัวไปละ ก็กำไรไปหลายที่แล้วนะครับ Real Fit อะ Monster นี่ก็ได้ขายไปตลอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราคนที่การใช้ไมค์มันคุ้มค่าในการใช้ไมค์นะครับแต่ตัวธรรมดาที่ต่ำกว่า200ซึ่งผมได้มาต่ำผมก็ขายถูกแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่ในความไม่โอเคนั้นนะผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน มันมีคนที่โอเคกับราคานี้กับสิ่งที่เขาได้เขาโอเคเขาก็มีนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนเลือกนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าหลักๆมันก็อยู่ประมาณนี้ ต้องเลือกดูกับพื้นที่กับ บุคคลที่เราตั้งเป้าจะขายได้กี่บาทนะครับและ ผลกำไรตอบแทนมันมากน้อยแค่ไหนผมวางอย่างเงี้ย เวลาคนซื้อในราคาแบบเนี้ยเขาไม่ถามสักคำเลยนะว่ามีประกันไหมเพราะเขาผ่านมาแล้วเขาผ่านไป เราก็แค่ให้เขาได้ลองณเวลานั้นนะครับว่ามันโอเคแล้วค่อยๆเข้าไป สำหรับผมอะผมทำแบบนี้นะครับก็ เรื่องหูฟัง เวลาเลือกก็อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผมคลิปนี้มันอาจจะดูเป็นแบบ เจาะจงมากไปนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าจะเลือกอะ Real Fit กับ Monster ตอนเนี้ยใน rate ราคาเนี้ย ซื้อแล้วมันคุ้มอยู่ซึ่งคนอื่นอาจจะเถียงนะเพราะว่ามันก็มีหลายแบรนด์แต่ผมก็ลองมาหลายแบรนด์ใน rate ราคาประมาณเนี้ย200 200กว่าบาท300อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ผมไม่อยาก ข้ามเส้นตรงนี้ไปนะครับมันจะทำให้มันจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ซื้อไหวละ 400-500 เนี่ยนะ แล้วก็ ค่าความพอใจเขาจะต่างกันนะครับผมว่ามันก็ต้องตัดสินใจเอาผมก็อาจจะรวบรัดว่าถ้าอยู่ในเรทราคาแบบเนี้ย แล้วไปถ่ายทำกำไรได้อะจริงๆอะ ผมก็ว่ามันคุ้มอยู่แค่ประมาณ2แบรนด์นี้ณเวลานี้เท่าที่ผมลองนะ แบรนด์อื่นก็พอทำได้แต่ก็ยังไม่ถือว่า ครบครันเท่าไหร่นะครับก็พอมีในช่วงนี้ก็พอมีบ้างแต่ก็ผมว่า ถ้าจะเอาดีไซน์หรือกับลักษณะการใช้งานผมว่า2แบรนด์นี้น่าจะตอบโจทย์สุดนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูถือว่าอย่างนี้เป็นคลิปเพื่อ บอกให้คุณได้มีการตัดสินใจดูว่ามัน สุดท้ายแล้ว ประกอบการตัดสินใจของคุณน่ะในการเลือกซื้อเลือกใช้นะครับก็ประมาณนี้ผมแค่อยากจะหาเรื่องคุยกับผู้คนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึง ผมเขียนรองเท้าอีกคู่นึงไว้แล้วก็เขียนเสร็จไปแล้วแต่คลิปมันยาวหน่อยผมอยากจะพูดเรื่องอื่นนะครับ พูดเรื่องความรักดีกว่านะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้ผมแค่อยากจะพูดเรื่องนี้ประมาณนี้นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม